เปิดเรื่องมาที่สเวนหนุ่มใหญ่ผู้รู้จักการขายเนื้อสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ วันนี้เขาชวนบียาเน่หนุ่มรุ่นน้องผู้เงียบขรึม รักสันโดษมากินบาร์บีคิวด้วยกันที่บ้าน พร้อมกับทรีน่าภรรยาของสเวนที่วันนี้ทรีน่าชวนบีดคุณครูสาวอารมณ์เปลี่ยวมาร่วมโต๊ะอาหารด้วย โดยทรีน่านั้นตั้งใจจะเป็นแม่สื่อให้กับบียาเน่รู้จักกับบีด แต่บียาเน่ผู้รักสันโดษก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เพราะคิดว่าน่าจะกินกันแค่สามคน แต่ก็พยายามฝืนๆนั่งไป บีดได้รู้ข่าวว่าบิยาเน่และสเวนกำลังจะเปิดร้านขายเนื้อเป็นของตัวเอง แต่ทรีน่าก็ดูถูกสเวนที่จะเปิดร้านเองนั้นคงจะไม่รอด สเวนเองก็เถียงว่าถ้าโฮเกอร์เจ้านายของเขาทำได้ พวกเขาก็ต้องทำได้เหมือนกัน โดยโฮเกอร์นั้นมีไส้กรอกเนื้อกวาง เป็นตัวชูโรงของร้าน พวกเขาก็มีน้ำหมักที่แสนอร่อยเช่นกัน ด้านบีดที่พยายามใช้สายตาและคำพูดเพื่อยั่วยวนเบียเน่ตลอดเวลา จนในที่สุดเบียเน่ก็ทนความรำคาญไม่ไหว และเตะไปที่ขาของบีดเต็มแรง จนเธอสะดุ้งตกใจ ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นด่าเขาและเดินกลับไปทันที ทรีน่าจึงได้ดุบิยาเน่ว่าเธออุตส่าห์หวังดีพาผู้หญิงมาให้รู้จัก แต่บิยาเน่ก็บอกว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมจะมีใคร ตัดภาพมาที่ร้านเนื้อของโฮเกอร์ ที่สเวนกำลังเมารสชาติของไส้กรอกเนื้อกวาง ฝีมือเจ้านายให้บิยาเน่ฟังอย่างสนุกปาก จนโฮเกอร์มาได้ยินเข้าก็ด่าสเวนยับ และจะไม่ให้ฝากขายน้ำหมักเนื้อห่วยๆที่ร้านของเขาอีกต่อไป เพราะมันขายไม่ออก สเวนจึงขอให้เขาไปเป็นคนขายที่หน้าร้านแทน รับประกันว่าขายได้แน่นอน โฮเกอร์จึงได้ดูถูกว่าอย่าหวังจะได้ไปยืนหลังเคาน์เตอร์ เพราะเหงื่อที่หน้าของเขามันน่าขยะแขยงเกินไป เมื่อโฮเกอร์ไปแล้ว สเวนจึงได้บอกกับบิยาเน่ว่านี่แหละเหตุผลที่เราต้องเปิดร้านเอง แต่แม้ว่าพวกเขาจะถูกใจร้านใหม่แค่ไหน แต่ราคาเช่าของมันก็สูงพอควร สเวนจึงได้เตรียมการที่จะจำนองบ้านเพื่อเอาเงินมาค้ำประกันร้าน ทางด้านของบิยาเน่ก็ตัดสินใจเดินทางไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่น้องชายฝาแฝดของเขานอนติดเตียงอยู่ที่นี่มาเจ็ดปีแล้ว เขาต้องการให้พยาบาลถอดเครื่องช่วยหายใจออก เพื่อให้แฝดของเขาจากไปอย่างสงบ เพื่อที่เขาจะได้เงินมรดกส่วนที่เหลือที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เขาแต่เพียงผู้เดียว เพื่อนำไปเช่าเปิดร้านของเขาด้วย ซึ่งนางพยาบาลก็เห็นด้วย เพราะสมองของน้องชายฝาแฝดของบิยาเน่ได้ตายไปแล้ว อวัยวะส่วนอื่นก็ยังสมบูรณ์ หากบริจาคให้ผู้ป่วยคนอื่นๆ จะมีประโยชน์อย่างมาก ในที่สุดสเวนและบิยาเน่ก็สามารถหาเงินมาเช่าร้านได้สำเร็จ ตอนนี้ทั้งคู่ช่วยกันปรับปรุงร้านเพื่อเตรียมตัวเปิดในวันพรุ่งนี้ ป้ายหน้าร้านใหม่ถูกนำมาติด ไฟนีออนในห้องแช่แข็งกำลังรอช่างไฟมาซ่อม สเวนเองก็พิมพ์นามบัตรออกมา แล้วให้เบียเน่เอาไปแจกให้คนในเมืองรู้ว่าร้านขายเนื้อกำลังจะเปิดใหม่ แล้วในวันรุ่งขึ้น เบียเน่ก็ได้เดินทางไปที่สุสานเพื่อเคารพศพพ่อแม่และภรรยาของเขา ก่อนที่เบียเน่จะได้พบกับแอสตริดสาวสวยผู้ดูแลสุสานแห่งนี้ เป็นคนทำความสะอาดสุสานของพ่อแม่เบียเน่ให้ดูเป็นระเบียบ แม้เขาจะไม่เคยโผล่มาที่สุสานนี้เลยตลอด เจ็ด ปี หลังครอบครัวประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิต ซึ่งเบียเน่เองก็ได้ขอบคุณเธอที่ดูแลสุสานให้เขาเป็นอย่างดี ก่อนจะจากกัน เบียเน่ก็ได้ให้นามบัตรแก่เธอ และชวนแอสตริดมาในวันเปิดร้านขายเนื้อของพวกเขาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเธอเองก็รับนามบัตรไว้ แต่เธอคงไปด้วยไม่ได้ เพราะพรุ่งนี้มีงานเผาศพถึงสองงาน เบียเน่เองก็เข้าใจในหน้าที่ของเธอดี เช้าวันเปิดร้าน บรรยากาศทั้งในและนอกร้านเงียบมาก สเวนและบิยาเน่ตั้งหน้าตั้งตารอลูกค้าคนแรกอย่างใจจดใจจ่อ มีเพียงทรีน่าที่เดินชิมไปทั่วร้านจนถูกสเวนบ่น แล้วทั้งสองก็เริ่มมีปากเสียงกัน ทรีน่าจึงขู่ว่าจะเลิกกับเขา ซึ่งบิยาเน่ก็ได้แต่ยืนมองทั้งคู่ทะเลาะกันอยู่เงียบๆ ก่อนที่สเวนจะอารมณ์เสีย และไล่ตะเพิดนักดนตรีที่เขาจ้างมากลับอย่างหยาบคาย จนทรีน่ารับไม่ได้และเดินหนีออกจากร้านไป สเวนเองก็เริ่มบ่นว่าจัดร้านก็สวย โปรโมชั่นก็ทำแล้ว ทำไมถึงไม่มีใครเข้าร้านสักที ตัดภาพมาในห้องแช่แข็ง ช่างไฟที่สเวนจ้างมาต่อหลอดไฟก็กำลังทำงานด้วยความหนาวเหน็บอยู่ในด้านในห้องเย็นที่มืดมิด แล้วเย็นวันนั้นสเวนก็ต้องอยู่ปิดร้านเพียงคนเดียว แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะปิดประตูล็อกห้องเย็นก่อนจะออกจากร้านกลับบ้านไป แต่สิ่งที่เขาลืมไว้คือช่างไฟที่ยังคงทำงานอยู่ในนั้น และยังไม่ได้กลับออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น สเวนก็ถูกทรีน่าบอกเลิก เธอได้หมดความอดทนกับเขาแล้ว แน่นอนว่าสเวนเองก็เจ็บปวดอย่างมากที่ภรรยาดันมาทิ้งไป เมื่อเขามาถึงร้าน เขาก็นึกขึ้นได้ว่าลืมช่างไฟไว้ในห้องเย็น จึงรีบเปิดประตูออก และพบกับศพของช่างไฟร่างท้วมที่นอนแข็งตายอยู่ ขณะที่สเวนกำลังช็อก ลูกค้าคนแรกก็ได้เข้ามาที่ร้าน สเวนจึงรีบออกไปดู และก็พบว่านั่นคือโฮเกอร์ เจ้านายเก่าของเขาที่มาเพื่อเยาะเย้ยว่าเปิดร้านใหม่แต่ไม่มีลูกค้าแม้แต่คนเดียว แล้วโฮเกอร์ก็ได้บอกว่าวันนี้คณะกรรมการโรตารีสากลจะมากินมื้อค่ำที่บ้านของเขา เขาจึงต้องการซื้อวัตถุดิบจากร้านของสเวนไปทำอาหารเลี้ยงแขกที่มา เวลาต่อมาสเวนก็ได้โทรไปเล่าเรื่องนี้ให้บิยาเน่ฟังถึงเรื่องของช่างไฟและให้บิยาเน่มาที่ร้านโดยด่วน เมื่อบิยาเน่มาถึงเขาก็พยายามปลอบใจสเวนที่กำลังเสียใจมากที่พลาดทำช่างไฟตาย เขาต้องการให้สเวนบอกเรื่องนี้กับตำรวจเพราะมันเป็นเพียงอุบัติเหตุ แต่เมื่อบิยาเน่เปิดเข้าไปดูในห้องเย็น เขาก็กลับเห็นร่างของช่างไฟถูกจับห้อยอยู่บนเหล็กเสียบเนื้อ และขาของเขาก็หายไปข้างหนึ่ง สเวนจึงยอมรับว่าเขาตัดขาข้างนั้นไปขายเป็นเนื้อไก่ให้โฮเกอร์เรียบร้อยแล้ว เพราะมันมายั่วยุเขา เบียเน่จึงได้บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุแล้ว สเวนจึงได้ขอโทษที่ตัดสินใจทำอะไรแบบนั้นลงไป เบียเน่จึงแนะนำว่าให้โยนร่างของช่างไฟเข้าเครื่องบดกระดูกไปคงไม่มีใครรู้หรอกเพราะช่างไฟทำงานนอกระบบเช็คไม่ได้อยู่แล้วซึ่งสเวนก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเบียเน่ที่เพิ่งจะขับรถมาถึงที่ร้านก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าลูกค้าต่อแถวเข้าคิวอยู่ที่หน้าร้านของเขาสเวนได้เล่าว่าโฮเกอร์ที่เอาเนื้อส่วนขาของช่างไฟไปทำเป็นอาหารให้แขกกินแล้วติดใจข่าวจึงแพร่ไปเร็วมากพวกที่มานี่ก็ต้องการแค่ซื้อเนื้อไก่จากร้านเราเขาจึงต้องขายส่วนขาของช่างไฟเพิ่มอีกหน่อยเพื่อไม่ให้ลูกค้าผิดหวังซึ่งเบียเน่เองก็โกรธมากที่สเวนทำแบบนั้นสเวนจึงได้บอกว่ามันก็มีค่าเท่ากันแหละไม่ว่าจะใช้เครื่องบดกระดูกหรือขายเขาเป็นชิ้นๆเบียเน่จึงเริ่มคิดว่าสเวนกำลังสติแตกเพราะทรีน่าทิ้งเขาไปและเขาก็ต้องการไปบำบัดทางด้านของสเวนเองก็แค่คิดว่าต้องจัดการกับร่างช่างไฟนั้นให้มันจบๆไปและตอนนี้เขาก็ต้องการจะกลับบ้านแล้วเบียเน่จึงได้แต่จำใจเรียกให้เขากลับมาทำเรื่องที่ค้างไว้อยู่ให้จบตัดภาพมาที่หน้าร้านสเวนมีความสุขมากที่ลูกค้าต่อแถวซื้อจิกกี้วิกกี้เนื้อไก่สุดพิเศษของเขากันยาวเหยียดหลังร้านก็มีเบียเน่ที่กำลังใช้เครื่องเลื่อยเนื้อของช่างไฟอยู่จนเสียงดังออกมาที่หน้าร้านคืนนั้นสเวนนับเงินที่ขายได้อย่างมีความสุขซึ่งเบียเน่เองก็บอกว่าพอแล้วนะไม่เอาอีกแล้วเลิกพูดถึงมันซะพรุ่งนี้จะบอกกับลูกค้าว่าของหมดด้านสเวนเองก็พยายามจะดราม่าร่ายยาวเรื่องในอดีตว่าตั้งแต่พ่อแม่ของเขาเสียไปตอนเขายังเด็กเขาโดดเดี่ยวและถูกแกล้งมาโดยตลอดจนมาเจอกับทรีน่าก็คิดว่าเธอจะเข้าใจแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นแบบนั้นจนมาวันนี้ที่ลูกค้ามาซื้อของกับเขาให้เกียรติเขามากไม่เหมือนเมื่อก่อนที่คอยแต่จะมีคนเหยียดหยามเบียเน่เองก็ทนฟังเขาพล่ามอยู่นานก่อนจะจับใจความได้ว่าสเวนอยากจะทำต่อคือเอาเนื้อคนมาแลกขายเบียเน่จึงเตะไปที่ขาของสเวนอย่างแรงและบอกให้เขาเลิกคิดไปเลยอย่าให้รู้ว่าอยากจะทำอีกแล้วคืนนั้นขณะที่เบียเน่กำลังประกอบโครงกระดูกสัตว์ซึ่งเป็นงานอดิเรกของเขาทางโรงพยาบาลก็ได้โทรเข้ามาเพื่อขอบคุณเบียเน่ที่มอบร่างกายของน้องชายฝาแฝดของเขาให้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นๆอีกตอนนี้เบียเน่กำลังนึกถึงใครบางคนแล้วเช้าวันต่อมาเขาก็ได้เข้าไปหาแอสตริดที่สุสานเพื่อชวนเธอไปทานข้าวแต่แอสตริดก็ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้ร้านเนื้อของบิยาเน่กำลังดังมากและกำลังเป็นที่พูดถึงซึ่งเธอก็ตกลงจะไปกินข้าวกับเขาตัดภาพมาที่สเวนขณะที่เขากำลังทำน้ำหมักอยู่ที่ร้านพอดีกับที่ฮันนายหน้าร่างท้วมผู้ให้เช่าร้านแห่งนี้แวะมาทักทายเขาพร้อมกับยินดีที่ร้านเนื้อของสเวนขายดีมีลูกค้าเยอะสเวนจึงใช้โอกาสนี้ถามฮันว่ามาที่นี่มีใครรู้ไหมเขาจึงบอกว่าไม่มีแล้วสเวนก็ออกอุบายพาเขาเดินไปรอบๆร้านโดยเริ่มจากห้องเย็นและเมื่อฮันถูกหลอกให้เข้าไปเปิดสวิตช์ไฟด้านในห้องนั้นสเวนก็ปิดล็อกประตูขังเขาไว้อย่างเลือดเย็นทางด้านของบิยาเน่หลังจากดินเนอร์เสร็จเขาก็ได้พาแอสตริดมาที่ห้องเธอดูจะชอบการประกอบโครงกระดูกจากซากสัตว์งานอดิเรกของเขาเป็นอย่างมากซึ่งมันก็ทำให้บิยาเน่รู้สึกมีความสุขอย่างมาก เช้าวันรุ่งขึ้นเบียเน่มาทำงานด้วยความอารมณ์ดี ลูกค้าก็ยืนรอกันเต็มหน้าร้าน เมื่อเข้าไปถึงหลังร้านสเวนก็สงสัยว่าทำไมเขาดูมีความสุขในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเบียเน่จึงสารภาพว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งสเวนเองก็รู้สึกดีใจและยินดีกับเขาด้วย และเมื่อเบียเน่เริ่มงานของเขา โดยการเข้าไปเอาเนื้อสัตว์จากห้องเย็นออกมาแล่ และเมื่อเบียเน่เห็นศพของฮัน เขาเองก็โกรธอย่างมากจึงรีบตรงมาเอาเรื่อง แล้วสเวนก็รีบแก้ตัวว่าเมื่อคืนฮันล้มอยู่ข้างถนน นอนตายอยู่ก่อนที่เขาจะเอาตัวมาแล้ว สเวนนั้นพยายามจะกล่อมเบียเน่ว่าที่แอสตริดชอบเขานั้น เพราะร้านนี้กำลังดังจนถึงหูของเธอ เขาจึงอยู่ในสายตาของเธอมากขึ้น ส่วนตัวของสเวนเองก็มีลูกค้ามาอุดหนุน ชื่นชอบมากมายสมประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย เบียเน่เองก็เหมือนจะคล้อยตาม สเวนจึงได้บอกให้เบียเน่มาช่วยกันหั่นเนื้อของฮันด้วยกัน เวลาต่อมานักข่าวช่องหนึ่งก็ได้มาทำสกู๊ปเกี่ยวกับร้านของสเวน เขาจึงดูภูมิอกภูมิใจเป็นอย่างมากที่กำลังเป็นคนดัง ส่วนเบียเน่ก็ต้องก้มหน้าทำตามหน้าที่ของเขาไปอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ตัดมาที่หมอพยาบาลที่กำลังช่วยกันถอดเครื่องช่วยหายใจให้กับอีจิวน้องชายฝาแฝดของเบียเน่แต่เมื่อถอดออกสัญญาณชีพจรของอีจิวก็กลับมาเต้นปกติแล้วเขาก็ลืมตาตื่นขึ้นมาท่ามกลางความตกตะลึงของหมอและพยาบาลเมื่อเวลาผ่านไปสเวนที่วันนี้ได้กลายเป็นคนอู้ฟู่ออกรถใหม่และใช้ขนศพเหยื่อที่นอนตายข้างถนนกลับมาอย่างเป็นปกติทางด้านของเบียเน่เองก็ดูเหมือนจะชินชาที่มีศพมาห้อยอยู่ภายในร้านแล้วจู่ๆอีจิวก็มาปรากฏตัวที่หน้าร้านของพวกเขาเบียเน่จึงได้บอกให้สเวนออกไปไล่น้องชายฝาแฝดของเขาส่วนตัวเขาจะหนีออกทางหลังร้านสเวนจึงพยายามจะไล่ให้อีจิวกลับไปแต่อีจิวที่เป็นคนไม่สมประกอบที่มักจะหิ้วตุ๊กตาสัตว์มาด้วยเต็มมือก็ได้ส่งตุ๊กตาฮิปโปให้สเวนฝากให้เบียเน่ด้วยก่อนที่เขาจะจากไป แล้ววันต่อมาเบียเน่ก็ได้มาคุยกับนางพยาบาลอีกครั้งเพื่อบอกให้กักตัวอีจิวไว้ห้ามให้มายุ่งกับเขาเด็ดขาดแต่พยาบาลก็ไม่ยอมทำตามเพราะต้องการให้เขาดูแลน้องชายของตัวเองแต่ยังไงเบียเน่ก็ไม่ยอมเธอจึงขู่ว่าจะไปคุยกับสเวนเพื่อกล่อมให้เบียเน่ยอมเจอกับอีจิวเบียเน่จึงบอกว่าได้งั้นไปคุยกับสเวนที่ร้านของเขากันแล้ววันต่อมานางพยาบาลคนนั้นก็กลายมาเป็นศพแช่แข็งอยู่ในห้องเย็นร้านของเบียเน่ทางด้านของสเวนที่กำลังรับลูกค้าอยู่หน้าร้านก็สังเกตเห็นอีจิวแอบเข้ามาในร้านอีกแล้วเขาจึงได้ไล่ให้อีจิวออกไปแต่ก็เป็นเช่นเดิมอีจิวได้ยื่นตุ๊กตาสัตว์ฝากให้เบียเน่เหมือนทุกครั้งจนตอนนี้มันวางเรียงกันเป็นสิบสิบตัวอีจิวที่โดนไล่ออกจากร้านเขาก็เกือบจะได้เจอกับเบียเน่ที่ด้านหลังร้านขณะที่พี่ชายฝาแฝดกำลังเอาซากไก่มาทิ้งอีจิวที่รักสัตว์ก็เห็นซากไก่จึงได้เก็บมาแล้วคืนนั้นเบียเน่และแอสตริดก็ได้มานั่งพลอดรักกันที่ท่าน้ำแอสตริดนั้นได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องของบาทหลวงวิลลัมเซนผู้ที่เลี้ยงดูเธอตั้งแต่ที่พ่อแม่ของเธอตายไป เคยเครื่องบินตกติดอยู่ในพายุหิมะ เขาต้องอาศัยกินร่างของภรรยาของเขาที่ตายไปแล้วเพื่อให้อยู่รอดในครั้งนั้นจนมีชีวิตอยู่จนวันนี้แล้วบิยาเน่ก็ได้เปรยกับแอสตริดว่าเขาอยากจะหนีไปจากที่นี่มีหลายอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่เปิดร้านแต่ก็มีสิ่งเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีดีที่สุดในชีวิตของเขาก็คือได้มาพบกับแอสตริดแล้วคืนนั้นบาทหลวงวิลลัมเซนก็ได้เรียกแอสตริดมาทำความรู้จักกับโฮเกอร์เพื่อนของเขาโฮเกอร์นั้นรู้ว่าแอสตริดกำลังคบอยู่กับบิยาเน่ลูกน้องเก่าของเขาบาทหลวงวิลลัมเซนนั้นได้เล่าให้โฮเกอร์ฟังว่าเขาคงเป็นเพียงคนเดียวในเมืองที่กินเนื้อไก่จากร้านของสเวนแล้วไม่ชอบเพราะมันทำให้เขานึกถึงเนื้อของภรรยาที่เขากินเพื่อเอาชีวิตรอดในอดีตโฮเกอร์จึงเริ่มเอ๊ะกับข้อสังเกตเรื่องเนื้อมนุษย์นี้ วันต่อมาแอสตริดก็ได้บังเอิญพบกับอีจิลที่กำลังพยายามจะเอาซากไก่มาฝังที่หลุมศพของพ่อแม่เขาและเมื่อรู้ว่าอีจิลเป็นพี่น้องฝาแฝดของเบียเน่เธอจึงได้พาเขามาที่ห้องของเธอคืนนั้นเบียเน่มาถึงและรู้ว่าอีจิลเล่นของเล่นอยู่ที่ห้องของแอสตริดนั่นจึงทำให้เขารู้สึกโมโหอย่างมากเมื่ออีจิลตามเขาออกมาเขาก็ได้สั่งให้อีจิลอยู่ห่างๆเขาไว้แต่อีจิลก็ไม่ฟังก่อนจะโดนเขาเตะเข้าไปที่ขาหนึ่งทีแอสตริดจึงพยายามจะเข้ามาห้ามซึ่งเบียเน่เองก็โกรธมากจึงได้ขับรถกลับไปทางด้านของสเวนที่ตอนนี้กลายเป็นคนดังไปแล้วเขานั้นกำลังจะไปออกเดทกับบีดเพื่อนเก่าของทรีน่าที่ลานโบลิ่งขณะที่เขากำลังกลับขึ้นรถไปตามนัดทรีน่าก็ได้มาพบกับเขาที่หน้าร้านเธอมายินดีที่เขาประสบความสำเร็จแต่เธอดันพูดถึงปมด้อยของสเวนขึ้นมานั่นก็คือเรื่องเหงื่อจนทำให้สเวนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากแล้วหนังก็ได้ตัดมาที่โฮเกอร์เขากำลังดูสกู๊ปข่าวการหายตัวไปของผู้คนจำนวนมากจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจโทรไปที่ฟาร์มไก่เจ้าประจำเพื่อให้เช็คข้อมูลร้านของสเวนนั้นสั่งไก่ไปเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วตั้งแต่เปิดร้านมา เช้าวันต่อมาสเวนได้บอกกับเบียเน่ว่าเขารู้สึกผิดที่ลงมือฆ่าทรีน่าภรรยาเก่าของเขาแต่เบียเน่ไม่สนใจใครแล้วทั้งสิ้นตอนนี้เบียเน่ขอเป็นคนชำแหละศพของทรีน่าเองแล้วให้สเวนรีบไปเปิดหน้าร้านรับลูกค้าทางด้านของแอสตริดที่กำลังดูแลอีจิลอยู่ที่เล้าไก่เธอก็ได้ถูกบาทหลวงวิลลัมเซนเรียกตัวไปพบเพื่อฟังข้อมูลที่โฮเกอร์ไปสืบมาว่าสเวนและเบียเน่เกี่ยวพันกันกับการหายตัวไปของผู้คนจำนวนมากและพวกเขาก็สั่งไก่ไว้ขายเพียงอาทิตย์ละแปดตัวเท่านั้นโฮเกอร์ยังได้เล่าถึงความเป็นมาของครอบครัวเบียเน่ก่อนที่จะมาอยู่ที่ร้านของเขาอีจิลเกิดหลังเบียเน่แปดนาทีเขาจึงขาดอากาศหายใจจนกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาทางสมองพ่อแม่ของเบียเน่จึงตามใจอีจิลมากเป็นพิเศษและอีจิลก็รักสัตว์มากมีอยู่วันหนึ่งพ่อแม่ได้อนุญาตให้อีจิลขับรถพากันไปดูยีราฟที่กำลังจะคลอดลูกที่สวนสัตว์แต่เพราะอีจิลขับรถเร็วมากจนเกิดอุบัติเหตุเพราะต้องหักหลบกวางทำให้พ่อแม่และภรรยาของเบียเน่ต้องเสียชีวิตแทนกวางตัวนั้นซึ่งอีจิลเองก็อยู่ในอาการโคม่าจนกลายเป็นเจ้าชายนิทราโชคดีที่เบียเน่แค่แขนขาหักและต่อจากนั้นเบียเน่ก็กลายเป็นคนขี้เมาไล่ฆ่าสัตว์ไปทั่ว จนตำรวจต้องส่งตัวเขามาอยู่กับโฮเกอร์ให้มาแล่เนื้อสัตว์ที่ร้านของเขาแทน ทางด้านของบาทหลวงวิลลัมเซนก็ได้เตือนให้แอสตริดอยู่ห่างเบียเน่เอาไว้ แต่เธอก็ไม่เชื่อ คืนนั้นหลังจากที่เบียเน่กลับออกไปจากร้าน แอสตริดก็ได้พาอีจิลมาเพื่อต้องการพบเขา แต่ก็ดันมาเจอกับสเวน สเวนจึงพยายามจะไล่ให้ทั้งคู่กลับไป แต่พวกเธอก็ไม่ยอมฟัง สเวนจึงได้หลอกล่อให้ทั้งสองเข้ามาในร้าน เพื่อที่จะเตรียมขังให้ตายในห้องเย็น ทางด้านของบิยาเน่ก็รู้สึกคิดถึงแอสตริดขึ้นมา จึงได้ไปตามเธอที่สุสาน แต่บาทหลวงวีลัมเซนก็ได้บอกว่า ตอนนี้เธอไปหาเขาที่ร้านขายเนื้อแล้ว บิยาเน่จึงรีบกลับไปที่ร้าน ตัดภาพกลับมาที่ร้าน แอสตริดและอีจิลถูกสเวนจับขังอยู่ในห้องเย็น และกำลังจะหมดลมหายใจ โชคดีที่บิยาเน่มาถึงจึงเปิดห้องช่วยแอสตริดและอีจิลออกมาได้ทันเวลาพอดี แล้วบิยาเน่ก็ได้ปล่อยให้แอสตริดหนีไป แน่นอนว่าเขาโกรธสเวนมาก จนเกือบจะลงมือฆ่าสเวนด้วยมีดสับเนื้อ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยให้สเวนหนีไป ทำให้บิยาเน่ต้องอยู่กับอีจิลโดยลำพัง ทั้งสองจึงได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วเช้าวันต่อมาบิยาเน่ก็ตื่นขึ้นมาและเปิดร้านตามปกติ ทันทีที่อีจิลออกไปจากร้านแล้ว เบียเน่ก็ได้บอกกับลูกค้าว่าเนื้อชิกกี้แบบเดิมไม่มีอีกแล้ว มีแต่ไก่ธรรมดากับน้ำหมักสูตรของสเวน ซึ่งน้ำหมักนั่นแหละคือสิ่งที่ลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการ เบียเน่จึงได้โยนร่างของคนที่เหลืออยู่บดทิ้งจนหมด แล้วเอาไก่ธรรมดามาใส่ลงในน้ำหมักของสเวนแทน พอดีกับที่โฮเกอร์ได้พาเจ้าหน้าที่อย.มาตรวจสอบภายในร้าน จึงไม่พบหลักฐานใดๆที่เกี่ยวข้องกับศพของมนุษย์เลย มีเพียงน้ำหมักที่อร่อยมากจนเจ้าหน้าที่อย.ยังต้องชม กลายเป็นทั้งสเวนและบิยาเน่ที่ได้ค้นพบว่าแค่เนื้อไก่ธรรมดากับน้ำหมักฝีมือของสเวนก็เพียงพอที่จะชนะใจลูกค้าได้แล้ว แล้วหนังก็ได้ตัดไปที่สเวนกับอีจิลที่กำลังเล่นน้ำอยู่ด้วยกันที่ท่าน้ำ ส่วนแอสตริดก็ได้เดินมานั่งกับบิยาเน่อย่างมีความสุข แล้วหนังก็ได้ตัดจบลง เป็นไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The Green Butchers ปี สองพันสาม สำหรับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสอง คะแนน จากเว็บ Tomatoes ไป หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินอ้วนน้อย ส่วนผมเลเวอร์แนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดี